สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse ให้กับป้าเหมียนนะครับ อยู่บ้านร่องมะดุก บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหูช้าง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊ม submerse ตัวนี้ก็เป็น ดี ซี ล้วนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ให้น้ำอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า คิวนะครับ ส่งสูง เจ็ดสิบ เมตร ส่วนแผงก็โพลีนะครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ ท่อเราลงกันไปทั้งหมด เจ็ด ท่อนนะครับ เป็นท่อ สอง นิ้ว น้ำที่เราเจอจากผิวดินก็ สาม เมตรนะครับ นี่นะครับ ตู้ก็เป็นตู้ ดี ซี ล้วนนะครับ เป็นกล่อง ดี ซี ล้วน ตอนนี้แสงแดดกำลังสวยเลยนะครับ ออกดีนะครับ เพราะว่าในนี้ไฟฟ้าไม่มีนะครับ อยู่ในในไร่ในข้างเขานะครับ น้ำช่วงนี้ใช้ได้ ของเดิมเขาใช้หัวรถต๊อกปั่นอยู่นะครับ โดยใช้สายอ่อนแหย่ลงไปในท่อนะครับ แล้วก็ใช้หัวรถต๊อกปั่นให้น้ำอยู่นะครับ ซึ่งพอน้ำเริ่มยุบลงความแรงของน้ำก็จะเริ่มเบานะครับ ก็เลยทางคุณลุงกับคุณป้าก็น่าจะไปคุยกับลูกค้าเดิมที่เราติดตั้งไว้นะครับ เลยสนใจก็เลยโทรสอบถามให้เราไปประเมินหน้างานนะครับ แกก็ตัดสินใจติดเลยนะครับ เนี่ยครับ กล่อง ดี ซี แล้วก็มีทั้งเสิร์ชกันฟ้าสวิตช์อะไรไว้ให้นะครับ แผงเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งโครงสร้างเรียบร้อย เป็นแผงโพลีแปดแผงนะครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แดดตอนนี้ดีนะครับ ช่วงนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่นี่ก็อยู่ประมาณสักเที่ยงกว่าๆนะครับ พื้นที่นี้ก็เป็นไร่อ้อยทั้งหมด วางสายน้ำหยดทั้งหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะใส่ปากท่อได้เลย โครงสร้างที่เราทำกันไว้นี่ก็มาตรฐานนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานเลยเอาไว้เช็ดถูทำนะครับ ทำความสะอาด ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการความสูงที่มากกว่านี้ ก็แจ้งจำนงไปทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะยกให้สูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านก็จะทำความสะอาดยากสักนิดนึงนะครับ แต่โซลาร์เซลล์นะครับ มันทำงานด้วยแสงนะครับ ท่านต้องทำความสะอาดให้สม่ำเสมอนะครับ น้ำถึงจะออกดีนะครับ ถ้าหากปล่อยให้ฝุ่นเกาะหน้าแผงไปนานๆแล้วน้ำก็จะเบาตามนะครับ เพราะว่าแสงได้ไม่เต็มที่ นี่ด้านหลังเราก็มีช่องระบายความร้อนให้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังต่อที่จะให้น้ำเข้าไประบบสายของคุณป้านะครับ คุณลุงชอบใจใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟไม่ต้องเสียน้ำมันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะให้เราไปดูหน้างานนะครับ เรายินดีนะครับที่จะไปดูหน้างานให้ฟรีนะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจก็ถ้าไม่แน่ใจนะครับ เรียกทางทีมงานเรียกผมไปดูก่อนก็ได้นะครับ เรียกผมไปดูก่อน ทางเขตบ้านไร่หนองจอกบ้านจันทร์หูช้าง ทางเขตนี้นะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปประเมินก่อน แม้แต่ลูกค้าโซนหันคานะครับโซนหันคาสุพรรณบุรีนะครับด่านช้างนะครับเรียกผมไปดูได้เลย ประเมินให้ฟรีว่าบ่อของท่านนั้นจะใช้อะไรได้บ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวประเมินให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวประเมินให้ฟรีๆแล้วก็ช่วยฝากเพจไปด้วยนะครับ ติดตามเราได้ทั้งสองช่องทางนะครับทั้งใน Facebook และใน YouTube ยังไงก็ช่วยเข้าไปดูผลงานของเราก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ และช่วยกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วย ถ้าหากสงสัยตรงไหนก็เม้นเข้ามาได้นะครับในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวก็จะมีพนักงานเราคอยตอบท่านอยู่นะครับ ก็มีสินค้าดีๆมากมายนะครับช่วงนี้โซลาร์เซลล์เป็นที่ฮิตนิยมกันมากมายนะครับ ก็ยังไงก็สำคัญสุดหลังการขายนะครับก็เรามาดูกันที่หลังการขายผมก็ ไปดูกันตรงนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิป ดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ